ร้อน ร้อนมาก ร้อนเวอร์ ร้อนฉ่ำ ร้อนไปหมด ร้อนไม่ไหวแล้วร้อน แอร์ก็เปิดแล้วนะ แต่ทำไมยังรู้สึกว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นเหมือนเมื่อก่อนเลย ลมแอร์ก็ฝุ่นเยอะด้วย เอ๊ะ หรือต้องล้างแอร์ แต่เราเป็นผู้หญิง สวย โสด อยู่บ้านคนเดียว เราจะล้างแอร์เองได้ยังไงล่ะ เฮ้ย แต่ว่า แอร์ Haier เขามีปุ่ม Self Cleaning นี่นา สบายแล้วเรา เพียงแค่เรากดที่ปุ่ม Self Cleaning ฟังก์ชันการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ โดยจะปรับอุณหภูมิให้ลดต่ำลง จนเกิดเป็นน้ำแข็งปกคลุมภายใน ขจัดคราบสิ่งสกปรก สะดวกต่อการใช้งานสุดๆ ซึ่งการที่แอร์ของเรามีฟังก์ชัน Self Cleaning ช่วยทำให้การใช้ชีวิตของเราสะดวกมากขึ้นเยอะเลย อยากล้างแอร์เมื่อไหร่ก็ทำได้ ไม่ต้องเปลืองแรง แค่กดปุ่มเดียวเท่านั้น แค่นี้ก็มั่นใจได้ว่าอากาศที่เราสูดเข้าไปจะเย็นสะอาดบริสุทธิ์แน่นอน พออากาศในห้องเย็นแล้ว อารมณ์ก็ดี happy ขึ้นเยอะเลย อยากมีอากาศจากแอร์ที่เย็นสะอาดตลอดเวลา ต้องเลือกแอร์ Haier UV Cool Premium นะ